สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้อากาศหนาวหนาวค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มหิมะ เลยอ่าสามีซื้ออะไรนะคะ ซื้อของเล่นรุ่นใหม่ให้ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดให้เลยจะมาอ่าจุดไฟให้อ่ากล้วยค่ะ อ่าจริงๆแล้วเรามีอ่าเครื่องทำความร้อนใหญ่ค่ะ แต่ว่าอ่าสวนนี้เราอะไรนะ มีกล้วยอยู่หนึ่งต้นเฉยๆอ่าเครื่องทำไฟใหญ่ๆยังยังไม่ได้เอามาค่ะ เลยจะทำเครื่องเล็กก่อนซื้อเครื่องเล็กสามีซื้อเครื่องเล็กมาให้ก่อน แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเครื่อง ตัวใหญ่นะคะ เครื่องตัวใหญ่นี้จะใช้ได้ ทั้งสวนนี้มีมีอยู่สี่เฮานะคะ มีอยู่สี่เฮาก็ประมาณร้อยกว่าได้ค่ะร้อยกว่าตารางวาได้นะคะ แต่ว่าสวนที่เราปลูกกล้วยนี้ประมาณ อ่า ยี่สิบยี่สิบกว่าตารางวาค่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตารางวานะคะ เลยอ่า อ่ายังไม่ใช่หนาวจัดนะคะ ประมาณข้างนอกอ่าวันนี้คิดว่าหนาวนะข้างนอก แต่ว่าในสวนก็ ห้าหกองศาค่ะ เลยอ่าจะทำอ่าเครื่องทำน้ำร้อนนะไอ้เครื่องทำน้ำร้อนไม่ใช่เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำความร้อนเล็กๆค่ะ จะใช้เพื่อที่กล้วยนี้เฉยๆนะคะ อ่า เลยโอ้ยไปทางไหนเนาะคนคนพูดอยู่คนเดียว คนถ่ายรูปก็ไม่รู้หนีไปทางไหน จะแกะกล่องแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจันจันจันค่ะ อันนี้อ่ะ ซื้อมาใหม่เอี่ยมบอกเลยนะจ๊ะ อ่าเครื่องเล็กค่ะ แต่ว่าก็จะใช้เพื่อที่อะไรนะกล้วยเราเฉยๆนะคะ จะทำ <laughs> ห่มผ้าให้อยู่ห่มกางเกงให้อยู่ด้วยค่ะ อ่าเอ่อปีที่แล้วล้มค่ะ ปีนี้ทำไม้ค้ำอย่างดีเลยนะคะ ค้ำสองชั้นสามชั้น คิดว่าจะได้กินหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยอ่าจะมาทำน้ำร้อนเอ้ <laughs> น้ำร้อนไม่ใช่น้ำร้อนสินะเครื่องทำเครื่องทำความร้อนให้ใกล้ที่สุดค่ะ เพราะว่าเครื่องตัวใหญ่เราอยู่ในสวนตรงกลางนะคะอ่าเลยอ่าไม่ อ่ากลัวความความร้อนมาไม่ถึง เลยจะช่วยอ่าเอาเครื่องนี้ทำความร้อนให้ให้ด้วยนะคะอ่าจะเติมน้ำมันบ้านเราเรียกน้ำมันก๊าซนะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเรียกอ่าโตยุ เปิดเปิดเปิดง่ายมากค่ะ ที่ใส่น้ำมันนะคะเติมน้ำมันได้อะประมาณสี่ลิตรนะยังไม่รู้ว่าประมาณสี่ลิตรนี่จะได้อะกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็ทำไม่เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่หนาวจัดๆนะคะ แต่ว่าจะมาอุ่นเพื่อที่จะทำกล้วยเฉยๆเราทนุถนอมมากค่ะกล้วยปีนี้อ่าติดลูกให้ชานะคะ แล้วก็ทำอะไรนะคะอ่าถุงเพื่อที่ทำให้อุ่นนะคะวุ้นสมห่อไว้แล้ว ถุงเขายังไม่ทำยังไม่ใส่เยอะๆนะจะใส่กี่กี่ลิตรไม่แน่ใจนะ ใส่น้ำมันหน่อยนะค่ะ 誰か来たみたい。誰かแขกมาบ้านเราหรือมาสวนเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค ใส่น้ำมันไว้แล้วเรียบร้อยเมื่อตอนกลางวันนะคะ ตอนนี้เราเลยจะมาติดไฟ ใส่ใช้ไฟแช็กจุดไหนคะอ่าลุกแล้วลุกแล้วนะจ๊ะ โอ้แรงเกินไปหรือเปล่าเอ่ย ちっちゃいにする赤くなった。煙突まで赤くなったよ。เปิด stove น่ารักน่ารักให้ stove ให้กล้วยเรากล้วยเราข้างบนโน้นค่ะมองเห็นหรือเปล่าอ๋อ อยู่ใกล้ๆต้นกล้วยนะคะ